สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องตุลนะคะ น้องตุลเนี่ยตั้งแต่มาเรียนกับครูหมอน น้องตุลเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ของน้องตุลแน่นขึ้นทำให้เขามั่นใจในตัวเอง ครูหมอนเข้าใจเด็กๆ แล้วก็รู้ว่าเด็กเนี่ยมีจุดแข็ง มีจุดอ่อนตรงไหน ครูหมอนจะค่อยๆปรับจุดอ่อนของเด็กๆขึ้น เทคนิคการสอนของครูหมอนก็เยอะมาก ปังๆทุกสูตร แล้วก็เป็นสูตรที่เด็กจำง่าย เข้าใจง่าย เด็กๆชอบมากค่ะ ครูหมอนติวฟรีนอกเวลาให้เด็กๆก็บ่อย แล้วก็หาข้อสอบต่างๆมาให้เด็กฝึกทำ ครูหมอนจะเป็นกันเองกับเด็กมากๆ จะคอยแนะแนวทางการสอบให้เด็กๆ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็จะใส่ใจเด็กมากๆ เวลาไปสอบครูหมอนก็ไปนั่งติวให้ที่สนามสอบตอนเช้า ทำให้เด็กมั่นใจในการสอบมากขึ้น น้องตุลได้เรียนกับครูหมอนมาเป็นระยะเวลา1ปี ก็สมดังใจเขาค่ะ พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของน้องตุลดี ตามที่ครูหมอนสอนก็ทำให้เขามั่นใจสอบติดโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตห้องกิฟต์สมดังใจเขาต้องขอขอบคุณครูหมอนมากๆนะคะ